นะครับวันนี้วันนี้เป็นมือที่สอง เก็บมือที่สองวันนี้ ใกล้แล้วแล้วเหลือหน่อยนึง แต่ว่ามี พนักงานมาเพิ่มอีกผู้หนึ่ง
โซ่เนี่ยโซ่มือเนี่ย
อันนี้เป็นอัน เป็นยาย ยายหลาย
ป่า
เออป้าเอิ้นป้าก็ได้เอิ้นยายก็ได้
นี่กับป่า
พนักงานเก่าสองคน
มาพริก
เก็บมานี่ มือที่สอง สองหรือสามหรือมือนี้
มือที่สามมือที่สาม
สามแล้วเนาะ
ครับ มือที่สามนะครับ
อันนี้ ไอ้ก็คงสิคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผู้อยู่นาน หน้าช่องนั่นละ
เก็บนี่แล้วก็ไปต่ออีกสวนหนึ่งละเอ้ย
เก็บสวนนี่แล้วก็ต่อไปอีกสวนหนึ่ง
ได้เงิน
<laughs> มีหอดมีหอดอัน อันนั้นไอ้ยังก่อนรอดตาบ่
รอบตา สีเขียว
ไม่รอดตามันบ่ด้วยบักใหญ่
พริกเขียวมันก็สีลำบากเก็บก็คือ
เขียว
มันสีคือกันกับใบ นี่เด้อ อันนี้ต้นพันธุ์เลย เอาก็เอาต้นพันธุ์นำ
เงินคืองานงานคือเงินบันดาลสุข
ต้น ต้นพันธุ์ส่วนมากก็จะสิเอารอบแรกรอบสอง ถ้ารอบสามรอบสี่มันสิลวก
ใช่เขาจำพงเนี่ย
ถ้าแล้ว บรรยากาศบ้านๆเขาก็แบบนี้นะครับนี่ทุ่งนา สวนต่างๆ
มาเกี่ยวกับครับ เอาอีกแล้ว
โทรศัพท์
พวกที่โต
โทรติดต่อ ทางข้างนี่เป็นไอ้แปลงถั่ว ลิสงนะครับทางข้างนี่ แปลงถั่วลิสงนะครับบางสวนเพิ่นก็ปลูก เพื่อ นำส่งศูนย์แปรรูปถั่วลิสงนะครับในหมู่บ้านนี่นะครับ ขึ้นซื้อเดี๋ยวมือ มือมือหลัง มือหลังผมจะไปถ่ายให้เบิ่งเด้อ
นี่เพิ่งเริ่มปลูก
อันนี้ถั่วลิสงเพิ่งเริ่มปลูกไม่ กะ นี่ครับ นี่เนี่ยเป็นร่องแบบนี้แหละครับ ถั่วลิสงจะปลูกปลูกไอ้ ปลูกเทิงร่องนะครับบ่แม่นในร่อง ส่วนบักพริกจะปลูกในร่อง บักพริกนี่แล้วแต่ เจ้าของสวนเพิ่นจะ เพิ่นจะต้องการปลูกแบบใด จะปลูกในร่องก็ได้หรือปลูกปลูกไอ้ เทิงร่องก็ได้ แต่ว่าคันปลูกในร่องนี่ต้องปลูกในช่วงฤดู ที่แม่นบ่แม่นฤดูฝน ปลูกในร่อง เพราะว่ามันจะเก็บ กักน้ำได้ดีกว่าปลูกเทิงร่องนะครับ ส่วนคันหน้าฝนปลูกเทิงร่องมันจะได้ผล มันจะได้ผลดีกว่าปลูกในร่องก็เพราะว่าแต่เกิดฝนตกมามันก็บ่ขังน้ำก็บ่ได้ขัง มันก็ไหลบ่าออกหมด มันก็เฮ็ดให้ดินดินที่อยู่หม้องต้นบักพริกมัน อ่าแห้งไว แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้อั่น อันนั้นผึ้งหลายดีดิ เมื่อวานแหมข้อยย่างกายมา บึนบึนอยู่ เดี๋ยวจักร่องหนึ่งสองสามสี่ สี่ร่องก็หมดแล้ว จะขุมทางนั้นเก็บ เสียง ดังเลย หมู่เขาเจ้ามาก้นปูก็หลายเนาะ
หลายคักหมู่ว่านเที่ยวมาซื้อบักพริก
บ่
เที่ยวมาซื้อบักพริกก็จะรำคาญ
โอ้
มันบ่ได้พ่อส่งออเดอร์ก็เลยจนมาให้
อืมก้อนแห้งผัก
แต่ละโลสองโล
นั่นละธรรมดาละ
ออเดอร์
ธรรมดาละคันมีคนเก็บบักพริกอยู่ข้างกัน เขาเจ้าก็อยากได้ธรรมดาแหละเห็นหน่วยงามแหน่เห็นตาแซ่บแหน่เขาเจ้าก็มาขอซื้อ เสียดายแต่บ่ได้มาถ่ายตอนเช้าแหละเนาะ อันนี้มันสวยมันเนาะ
อืมแดด แดดออกมันเป็นสีสันของมัน
ถ้ามื้อใดโอกอันมีมีเวลามีโอกาสได้ออกมาถ่ายยามมื้อเช้าเดะถ่ายเบิ่งเด้อ บรรยากาศงามงามเดะ เดี๋ยวไปเนี่ยโอ้ดวงอาทิตย์ขึ้นเนาะ
แล้วเจ้ายังมันเศร้านี่
หมอกก็หลายบ่ต้องไปเบิ่งน้ำพุก็ได้ครับเบิ่งแถวทุ่งทานี่ก็ ก็เห็นแล้ว ทะเลหมอก
สารบ้านเฮานี่งามเนาะ
แม่นอีสานบ้านเราอากาศก็ดี บ่มีมลพิษ แม่นแท้ยามมื้อเช้านี่โอ้อากาศดีเย็น หนาวก็บ่ได้หนาวคัก
จักหน่อยเฮ็ดนาปังไทยเขาเจ้าเบิ่งแหน่อุดมสมบูรณ์
อีกหน่อยเดียว ตอนนี้เฮ็ดสวนก่อน มีทั้งพริกมีทั้งกล้วยมีทั้ง บักพร้าว บักม่วงพวกนี้ ผักต่างๆ
เอากัน
เสียงนก
ข้าวไว้กินเนาะเที่ย ฝาก
บ่ต้องห่วงดอกเด็กเส้น
<laughs> เด็กศิลป์
ได้ไปใส่มากก็บ่ได้กินคือเฮาเลย ถ้าไปมือเดียวหมดตุ่นนี่
อหย่างน่ะบักพร้าว
อืม
พร้าวไม่ชั่นตัว
เออ
คักตะเลียว
ว่าให้เกียไปหนูว่าซั่น
เอ้ยเพิ่นก็ดันคือขวาเพิ่นสิสิแพงเพิ่นนั่น
อืม ใส่เฮาเชี่ยเชี่ยเชี่ย
นี่ครับเบิ่งเบิ่งจากมือเขาเจ้าโลดหมู่เขาเจ้าเก็บ
ตามบักพริกเนี่ย ปานลิ้นกันค่ะ เชี่ยไปเก็บบักพริกเชี่ยเป็นนั่นนี่
นี่ นี่แหละวิธีเขาเจ้าเก็บครับ
โอ้ย
ก็เปิดออกทีละงาทีละงา
เอาบ่แม่นเอาทีละหน่วยเด้แซงหนึ่งพุ่นเนาะ บ่ได้ขอหยัง
จึ๊บอ่าเต็มโถคุแล้ว
คันคุใหญ่จั่งซี้ก็สองคุ
สองสิบกิโล
สองคุก็สิบโล คันคุใหญ่
อ่าส่ง
แต่ว่าคันเป็นคุน้อยนี่
สี่
คุน้อยคุดำนี่
สามหรือสี่
นี่ สามสามคุสิบโล
ถึงอยู่กับบักพริกหนักบ่พริกได้
แต่ว่าก็
มัน
ขึ้นกับบักพริกพร้อม คันบักพริกมันได้น้ำหนัก มันก็ตามจำนวนที่เว้าไปเมื่อกี้เลยครับ แต่ว่าคัน พริกมันยังเต็มบ่เท่าไหร่ก็ มันก็อาจจะได้เพิ่ม เข้าไปเป็นกิโล
หนังสารห้องตัวเนาะ ออกไปบ้าง
เวลารอบหน้าล่ะสิหลาย โอ้ปีใหม่นี่เด้อปีใหม่ไปตามมานั่ง สังสรรค์กันดี เที่ยงนา เที่ยงนาน้อยคอยพักเซา เนี่ยครับต้นพันธุ์นี่เด้อ โอ้เสียง เสียงเก็บลงคุไหม ดังแห้งเป็นตะมันเนาะ อ่า ตอนนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก็พอนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันได้สิได้บ่เนาะมันนี่
เดี๋ยว รอรับชม
เบิดก่อนละยังสาร
ตอนต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ